วันโอวัน In Focus เพราะโลกใบนี้มีอะไรให้โฟกัสมากกว่าที่คิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วันโอวัน In Focus ค่ะ สัปดาห์นี้คุณอยู่กับอ้ายภาวันธนาเลิศสมบูรณ์กองบรรณาธิการ The วันโอวัน ดอท เวิลด์ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยู่กับไมค์ชนทิชาอินทชัยกองบรรณาธิการค่ะ
ค่ะ วันนี้เสียงอ้ายอาจจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ว่าคุณผู้ฟังอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์นี้เรามีอะไรคะไมค์
มีเลือกตั้งค่ะ
ใช่แล้วนอกจากเป็นการเลือกตั้งเลือกสสเลือกเอ่อลงคะแนนให้กับพรรคการเมืองที่เราชื่นชอบแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญค่ะ คือการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญใหม่นั่นเองว่าเราจะต้องการรัฐธรรมนูญใหม่กันหรือเปล่า อ่า ไม่ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นแคมเปญรณรงค์แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆคือที่เห็นมาก็รู้สึกว่าทุกคนสนใจประเด็นนี้มาก
อ่า
มากกว่าที่เคยรู้สึกมาก่อนคือเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าคนอาจจะไม่เข้าใจและอาจจะอาจจะไม่ไปลงเสียงด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ใช่ คือถ้าเกิดเทียบกับฉบับปี สองห้าหกศูนย์ อะไรอย่างนี้เนาะ เราก็อาจจะรู้สึกว่า เออ เรายังไม่ค่อยรู้จักกับรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเท่าไหร่ แต่ว่าในการทำประชามติคราวนี้เนี่ยก็มีการแบบโหรณรงค์กันมากมาย จนเรารู้สึกว่าอาจจะทุกคนน่าจะเห็นชอบไปในทางเดียวกันหรือเปล่านะ ใช่ไหมนะ
คิดว่านะเพราะว่ารณรงค์กันด้วยการแบบอธิบายอย่างง่ายด้วยให้คนที่บางทีเขางงไม่เข้าใจกลับมาเข้าใจได้
อืม ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะไมค์ ก็คือ วันโอวัน ผับของเราเนี่ยได้ทำการสำรวจความต้องการนโยบายแล้วก็ความคิดเห็นต่อประชามติเนี่ยแหละ แล้วกลายเป็นว่าการทำรัฐธรรมนูญใหม่ผ่านประชามติเนี่ยมันอาจจะไม่ง่ายอย่างที่เรารู้สึกก็ได้ อ่า วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าผลสำรวจของ วันโอวัน ผับเนี่ยมันไปเจออะไรกันบ้างดีไหมคะ อย่างแรกก็คือ วันโอวัน ผับเนี่ยได้สำรวจความคิดของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปสำรวจภาคสนามเนี่ยมา หกพัน กว่าคนใน สิบเก้า จังหวัดทุกภูมิภาคเลย แล้วก็มีการสำรวจออนไลน์กว่าอีก เจ็ดร้อยสี่สิบ กว่าคนในช่วงของมกราที่ผ่านมา โดยครอบคลุมความเห็นต่อคำถามที่ว่าควรจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่ อ่า ผลเป็นยังไงคะ ผลก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าควรจัดทำใหม่ อุ้ย น่าสนใจอยู่นะ เพราะมันแค่ ห้าสิบเอ็ดจุดหก เท่านั้นเองมันแบบปริ่ม
แต่ว่าก็เกินครึ่งละกัน
อ่า ทีนี้เนี่ยในเชิงรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าผลสำรวจ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าเห็นควร เพราะว่าการเมืองในปัจจุบันเนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตยเลย แล้วก็ไม่ตอบสนองต่อประชาชน สิบเอ็ดจุดสอง เนี่ยบอกว่าจัดทำใหม่ทั้งฉบับไปเลย เพราะว่าไอ้ฉบับก่อนเนี่ยมันมีที่มาจากรัฐบาลเผด็จการ อืม ส่วน เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าเห็นควร ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนแปลงเนื้อหาเรื่องพระมหากษัตริย์ อ่า และ สี่จุดเจ็ด นะคะ ให้บอกว่าเห็นควร โดยที่ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรเพิ่มเติมในขณะที่เรามาดูฝั่งที่บอกว่าไม่เห็นควรกันบ้างดีกว่า ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าไม่ต้องทำทั้งฉบับใหม่หรอก เอ่อ เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยมีข้อบกพร่องไม่มาก ควรแก้ไขไปเป็นเรื่องๆไป ส่วน สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าไม่เห็นควร เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยเหมาะสมอยู่แล้ว ส่วน เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยบอกว่าไม่เห็นควรเพราะว่ามีเรื่องอื่นสำคัญกว่า และการทำประชามติอะไรซ้ำๆอะไรถ้าจัดทำใหม่เนี่ยมันสิ้นเปลืองงบประมาณมากเกินไป และ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าไม่เห็นควรโดยที่ไม่ได้บอกเหตุผลนะคะ แล้วก็มีความเห็นอื่นๆอีกประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยแม้สัดส่วนรวมของทุกกลุ่มเนี่ยจะเป็นเสียงข้างมากปริ่มน้ำเลย ก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเห็นชอบ แต่มันไม่ได้หมายความว่ากลุ่มนี้ทั้งหมดจะลงคะแนนเห็นชอบประชามติ
ค่ะ
อ่าเขาบอกแค่ว่าเห็นชอบให้จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เฉยๆนะคะ โดยเฉพาะมันน่าสนใจตรงที่มันมีกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับเงื่อนไขไม่เปลี่ยนแปลงเนื้อหาเรื่องพระมหากษัตริย์ด้วย ในทางกลับกันค่ะ อาจจะมีกลุ่มไม่เห็นควรบางส่วนที่อาจจะไปกาเห็นชอบก็ได้เนาะ เพราะว่าภาพผลประชามติจากผลสำรวจคราวนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน แล้วก็แต่มันสะท้อนได้ว่ามันก็อาจจะผ่านไม่ง่ายนัก เพราะว่าในส่วนของคนที่คิดว่าควรจะทำฉบับใหม่ก็ยังมีเงื่อนไขมากมาย อะไรประมาณนี้
แต่ว่าหลังวันที่แปดเราก็จะน่าจะทราบ
ค่ะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูต่ออีกนิดนึงค่ะว่าจากผลสำรวจนี้บอกอะไรเราบ้าง เขาบอกเขาบอกว่าคนข้อค้นพบที่มันสำคัญเนี่ยก็คือคนไทยเกือบทั้งหมดเห็นพ้องว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย มันมีปัญหานะ แต่ว่าเขาเห็นต่างในเงื่อนไขแล้วก็วิธีการปรับปรุง เพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปฟังตะกี้เนาะ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่แสดงจุดยืนชัดเจนว่าฉบับปัจจุบันเหมาะสมอยู่แล้ว ซึ่งกลุ่มไม่เห็นควรที่ใหญ่ที่สุด หรือก็คือราวๆ ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหา แต่ว่าควรแก้ไขเป็นรายมาตรา ในขณะที่ เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยก็คิดเหมือนกันว่ามันมีปัญหาแต่ว่ามันอาจจะเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณหรือเปล่า ฉะนั้นเนี่ยทุกคนเห็นไปแบบเดียวกันเลยว่ามันมีปัญหาแหละ แต่แก้แบบไหนเป็นอีกเรื่องนึง ขอเสริมอีกนิดค่ะ เรื่องของอ่าผลสำรวจแยกตามกลุ่มประชากรเนาะอ่ะให้ทายว่ากลุ่มคนอายุน้อยหรืออายุมากที่จะไม่อยากให้จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่
อายุมากละกัน
อ่าโอเคค่ะ เหมือนรู้สคริปต์มา คือจริงๆแล้วผลสำรวจก็บอกเหมือนกันค่ะว่ากลุ่มอายุมากกว่าเนี่ยมีแนวโน้มเห็นควรให้จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี่ยเป็นสัดส่วนที่น้อยกว่า โดยที่กลุ่มที่แบบกระตือรือร้นมากบอกให้ทำฉบับใหม่เนี่ยก็จะอายุอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีเนาะ ในขณะที่ หกสิบ ปีเนี่ยมีแค่ประมาณ สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละที่คิดว่าเห็นควรเนาะคะ นอกจากนี้นะคะ กลุ่มที่มีรายได้ต่อครัวเรือนสูงเนี่ยจะมีแนวโน้มเห็นควรเป็นสัดส่วนที่มากกว่า โดยกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ย แล้วก็กลุ่มที่มีระหว่าง สองหมื่น บาทถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยจะมีผู้เห็นควรเนี่ยสัดส่วนในใกล้เคียงกันที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนกลุ่มรายได้สูงกว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยมีสัดส่วนสูงถึง ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือแบบว่าโอ้ดูยิ่งสูงขึ้นก็ดูที่ยิ่งอยากให้จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ค่ะกลุ่มรายได้ต่ำเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องเหตุผลที่มาจากเผด็จการมากกว่ากลุ่มรายได้สูงแต่ขณะที่กลุ่มรายได้สูงเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องมันมีปัญหาเรื่องระบบการเมืองที่เป็นอยู่มากกว่ากลุ่มรายได้ต่ำก็คือเหมือนโฟกัสกันคนละเรื่องนั่นเอง
ค่ะ
อ่ะเรามาดูกันซิว่าในเชิงพื้นที่เป็นยังไงบ้างในเชิงพื้นที่เนี่ยกลุ่มคนที่เห็นควรว่าให้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยมีแนวโน้มจะตั้งเงื่อนไขในการไม่เปลี่ยนแปลงเนื้อหาเรื่องพระมหากษัตริย์มากกว่าพื้นที่อำเภอเมืองในต่างจังหวัดแล้วก็อำเภออื่นในต่างจังหวัดนะคะของกรุงเทพนะคะยังคงใส่ใจเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะส่วนในรายจังหวัดที่มีการสำรวจภาคสนามเนี่ยจังหวัดที่มีคนอยากจะทำรัฐธรรมนูญใหม่มากที่สุดสามอันดับแรกค่ะมีอุบลราชธานีขอนแก่นแล้วก็นราธิวาสอ่าในขณะที่จังหวัดที่มีคนที่เห็นด้วยต่ำที่สุดสามอันดับแรกเนี่ยได้แก่สุพรรณกาญจนบุรีแล้วก็ชลบุรีค่ะ
น่าสนใจว่าเพราะอะไร
อ่าอันนี้ก็อาจจะต้องไปศึกษาต่อหรือว่าอาจจะเป็นโจทย์ให้ใครที่สนใจเอาไปดูต่อก็ได้นะคะทีนี้เนี่ยนอกจากโจทย์รัฐธรรมนูญไทยที่มันสำคัญแล้วเนี่ยนอกจากคนไทยจะเห็นตรงกันแล้วเนี่ยผลสำรวจตรงนี้ค่ะยังชี้ว่าคนไทยมองการปฏิรูปการเมืองเป็นโจทย์นโยบายที่สำคัญมากโดยสัดส่วนผู้รายงานนโยบายสิทธิความเท่าเทียมและระบบการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวเองเลยสูงสุดเป็นอันดับสองที่ สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ คืออันดับหนึ่งเนี่ยมันยังไงมันก็เป็นเรื่องของนโยบายเรื่องปากท้องงานรายได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันดับสองเนี่ยพอมันเป็นเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมระบบการเมืองเนี่ยมันก็น่าสนใจว่าเขาก็ใส่ใจเรื่องนี้ซึ่งเขาบอกว่ามันสูงยิ่งกว่านโยบายด้านอื่นหมดเลยนะคะอย่างเช่นการศึกษาสวัสดิภาพสุขภาพหรือหนี้สินเสียอีกหากเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มที่เห็นควรกับไม่เห็นควรให้จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยจะพบว่า ล้วนให้ความสำคัญกับนโยบายระบบการเมืองทั้งคู่เลยยิ่งไปกว่านั้นค่ะทั้งสองกลุ่มยังมีฉันทมติต่อประเด็นปฏิรูปการเมืองร่วมกันค่ะโดยประเด็นปฏิรูปที่กลุ่มเห็นควรให้จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยให้ความสำคัญที่สุดสามอันดับแรกเนาะก็จะมีเรื่องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนอ่าสองก็คือให้ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการกำหนดนโยบายและเลือกรัฐบาลสามก็คือปราบทุจริตในขณะเดียวกันกลุ่มที่ไม่เห็นควรให้จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยก็ใส่ใจเรื่องหนึ่งปราบทุจริตสองคุ้มครองสิทธิสามให้ประชาชนมีอำนาจสูงสุดคือมันอาจจะแบบต่างกันในเชิงรายละเอียดนิดนึงแต่ว่าสามอันดับแรกเนี่ยเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอ้ายคิดว่าพอมายฟังมาแล้วอาจจะสงสัยนิดนึงใช่ไหมคะว่าเอ๊ะทำไมคนแก่คนอื่นๆหรือพรรคการเมืองฝ่ายขวารัฐอนุรักษ์นิยมเนี่ยถึงได้โหวตไม่เห็นชอบประชามติ
อืมน่าสนใจแต่ว่าแต่ว่าเท่าที่เราเราตามมาเนาะแล้วก็ใกล้เลือกตั้งแล้ว เราน่าจะเห็นการสัมภาษณ์โดยเฉพาะ ที่วันโอวันเนี่ยแหละไปสัมภาษณ์มาแล้วก็จะจะเห็นเนาะว่าคนที่เขาค่อนข้างมีอายุหน่อยเขาก็จะแสดงความเห็นว่าเพราะอะไรถึง ไม่เห็นชอบ
ค่ะ
ก็อาจจะลองไปดูกัน
อ่าฝากไว้อีกแอบ tie-in คลิปสั้นหน่อยก็เราก็จะไปสัมภาษณ์คนหลายกลุ่มเลยนะคะเรื่องไม่ว่าจะเป็นประชามติเองหรือกระทั่งเสียงต่อพรรคการเมืองเองอ่ะแต่ว่าเรามีเหตุผลค่ะว่าทำไมฝ่ายอนุรักษ์นิยมจึงเกรงกลัวประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญนี่ยกบทความของอาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลมาเลยเขาบอกว่าความพยายามผลักดันแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทดแทนฉบับเก่าเนี่ยเราก็จะเห็นกระแสที่มันถูกตอบโต้จากเครือข่ายอนุรักษ์นิยมเนาะเหตุผลของฝ่ายที่คัดค้านเนี่ยก็มีหลากหลายเลยเท่าที่เราเห็นจากสื่อเนาะเขาก็จะมีว่าเอ้ยลงทุนงบประมาณมากเกินไป ในการที่นอกจากจะทำครั้งนี้ครั้งแรกแล้วเนี่ยยังต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สามตามมาอีกหรือการให้ความเห็นชอบในการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันอาจจะเป็นการตีเช็คเปล่าหรือว่ามอบอำนาจให้กับคณะผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่จะทำอะไรบทบัญญัติไหนก็ได้ตามใจชอบหรือเปล่ามันอาจจะไปกระทบต่อสถาบันที่เป็นเสาหลักสำคัญในสังคมไทยก็ได้เออจะไปไว้ใจได้ยังไงคนพวกนี้ใช่ไหมหรือว่าการแสดงความเห็นว่าเนี่ยแทนที่จะลงทุนไปกับการทำประชามติอะไรต่างๆเนี่ยเอามาให้ลงทุนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนชีวิตผู้คนอย่างเป็นรูปธรรมไม่ดีกว่าหรอขณะที่จำนวนหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยแก้ก็ได้แต่ห้ามแก้หมวดหนึ่งก็คือหมวดทั่วไปแล้วหมวดสองคือพระมหากษัตริย์ได้เปล่าล่ะเอออาจารย์ก็บอกอย่างนี้ค่ะว่าเอาเข้าจริงคนกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ได้รังเกียจการร่างรัฐธรรมนูญใหม่แต่อย่างใดเลยเพราะในทุกครั้งที่มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ภายใต้คณะรัฐประหารเนี่ย มันแทบไม่เคยจะมีเสียงคัดค้านของคนกลุ่มนี้เกิดขึ้นเลยนะซ้ำร้ายไปกว่านั้นบางคนยังเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการดังกล่าวอย่างภาคภูมิใจอีกด้วยขณะที่ความกังวลแบบว่าการร่างรัฐธรรมนูญโดยประชาชนจะเป็นการตีเช็คเปล่าหรือเปล่าแต่ว่าคนกลุ่มนี้ก็ดันไม่เคยสงสัยต่อการทำงานแบบปิดลับของกลุ่มคนภายใต้อำนาจรัฐประหารเลยไม่เคยตั้งคำถามต่องบประมาณที่ถูกใช้ในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับอื่นๆแบบว่าฉบับก่อนอะไรอย่างนี้หรือพูดให้ชัดเจนเราก็อาจจะตีความได้ว่าหรือว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ต้องการให้ประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องในการจัดทำรัฐธรรมนูญ อันนี้มันก็น่าสนใจนะคะตรงที่มันเคยมีประวัติศาสตร์มาก่อน คือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูเนี่ยรัฐธรรมนูญที่ฉบับก้าวหน้าที่สุดและถือว่าเป็นฉบับของประชาชนที่สุดก็คือปี
สองห้าสี่ศูนย์
อ่าขึ้นชื่อลือชานะคะใครๆก็รู้กันในประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยประชาชนได้มีส่วนร่วมในการจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยน้อยมากเลยค่ะหมายครั้งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็นั่นแหละอย่างที่หมายว่าก็คือสองห้าสี่ศูนย์เนาะในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยประชาชนสามารถเลือกสสรหรือว่าเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้าไปทำหน้าที่ได้เองเลยแล้วก็มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางในแบบที่แทบไม่เคยปรากฏมาก่อน ซึ่งความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายด้านหลังจากที่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ด้านหนึ่งที่สำคัญก็คือการปรับเปลี่ยนระบบเลือกตั้งทำให้เกิดสสบัญชีรายชื่ออ่าปาร์ตี้ลิสต์นั่นเอง ระบบการเลือกตั้งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยส่งผลให้พรรคการเมืองเนี่ยจะต้องแบบเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเองมาก จะต้องจากแบบว่าโหไปใช้อำนาจบ้านใหญ่ลงในสสเขตอย่างเดียวเนาะก็ต้องมาให้ความสำคัญกับนโยบายเชิงภาพรวมมากขึ้น ส่งผลให้พรรคการเมืองนี่มีความสำคัญมากขึ้นในจังหวะของการเลือกตั้ง ทีนี้เนี่ยมันก็มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับบรรทัดฐานใหม่ทำให้ประสบความพ่ายแพ้มาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งชนชั้นนำที่เคยใช้พรรคการเมืองอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็ต้องประสบความยุ่งยากอย่างมากเลยในการกำกับการเมืองไทยแบบใหม่ ก่อนจะหันไปใช้องค์กรอิสระในการเป็นเครื่องมือจัดการฝ่ายที่ยืนอยู่ตรงข้ามนำมาซึ่งการแบบเปลือยให้เราเห็นว่าโอ้ประเทศไทยเนี่ยมันมีรัฐพันลึกเกิดขึ้นเนาะกระจ่างแจ้งต่อสังคมเลย ส่วนพรรคการเมืองที่หากินอยู่กับฝีปากหรือว่าความคิดอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็ค่อยๆฝ่อลงจนกระทั่งสูญสิ้นความหมายกลายเป็นตัวประกอบในการเลือกตั้งเท่านั้น ทีนี้เนี่ยจากประสบการณ์ตรงนี้จากประวัติศาสตร์ตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าการยินยอมให้ประชาชนเข้ามาจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงมันสร้างความไม่แน่นอนมันไม่รู้ว่าจะไปสร้างกฎเกณฑ์กติกาแบบไหนเกิดขึ้นบ้างแต่ต้องไม่ลืมว่าภายหลังรัฐประหารเมื่อสองห้าห้าเจ็ดเนี่ย การเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนในประเด็นต่างๆมันเหมือนแบบประเด็นทางสังคมมันแหลมคมขึ้นเนาะมันมีการตั้งคำถามต่อระบบราชการหน่วยงานราชการหรือกระทั่งองค์กรอิสระว่าเออมันไม่สามารถทำหน้าที่แบบที่มันควรจะทำได้อีกต่อไปแล้วพอมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย ก็เลยทำให้เรียกว่ามีคนกลัวก็แล้วกันว่าถ้าเกิดมันมีการร่างกฎเกณฑ์กติกาใหม่ขึ้นมารัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันจะนำพาการเมืองไทยหรือสังคมไทยไปสู่ทิศทางไหนอีกมันจะอยู่ในกำกับของเราได้ไหมนะหรือว่าเราจะต้องมาปรับตัวปรับเปลี่ยนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งทีนี้ค่ะพอเราพูดถึงเรื่องนี้กันมาแล้วเนี่ยเราก็อดตั้งคำถามไม่ได้ว่าแล้วรัฐธรรมนูญที่เราคาดหวังกันใหม่เนี่ย ที่แบบตั้งแต่กระบวนการร่างเลยเนี่ยทำยังไงที่จะให้มาจากประชาชนจริงๆบ้างคะมาย
ค่ะก็คือเหมือนว่าเมื่อกี้เราก็คุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วก็การลงประชามติแบบจุกๆไปเลยเนาะแต่อีกมุมนึงที่น่าสนใจมากคือเป็นบทสัมภาษณ์จากณชปกรณ์นามเมืองค่ะก็คือเขามาจากเครือข่ายรณรงค์รัฐธรรมนูญเนาะคือเขาเนี่ยใช้ภาพเปรียบเทียบที่ฟังแล้วเห็นภาพเลยนะก็คือการร่างรัฐธรรมนูญเหมือนลำน้ำที่มีทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ
อืม
แต่ก่อนที่จะเริ่มถ้าใครสนใจที่จะไปอ่านเต็มๆเนาะก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ วันโอวัน นะคะชื่อบทความว่าอย่าดันร่างที่ไม่ใช่ของประชาชนเพียงเพื่อทำให้จบค่ะโอเคเข้าเรื่อง
ค่ะ
ก็คือขอเริ่มที่ต้นน้ำก่อนละกันเนาะต้นน้ำของเขาคือถามว่าคนที่มานั่งร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นของประชาชนแค่ไหน
อืมคือเราได้เลือกผู้ร่างเข้าไปเองหรือเปล่าหรือว่าเขาไปแต่งตั้งกันเองอะไรอย่างนี้เนาะ
ถูกต้องคือหลังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยว่ารัฐสภาไม่สามารถให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงได้ มันเลยเกิดโมเดลที่เรียกว่าเลือกตั้งทางอ้อมขึ้นมา
อืมคือได้เลือกอยู่ดีแหละแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เลือกโดยตรง
อืม
มาก
ประมาณนั้น จึงเกิดโมเดลเลือกตั้งทางอ้อมเนาะ
ๆจริงๆไอ้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่ายังไม่ทันถามเลยแต่บอกมาล่วงหน้าซะแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ก็อาจจะอยากบอกก่อนก็ได้ไง
อ่าก็อยากตอบก่อนยัง
โอเคค่ะ คุณณัชปกรณ์เนี่ยก็ยืนยันว่าประเด็นเนี้ยคือหัวใจ ของความเป็นรัฐธรรมนูญประชาชนเลยนะ
อือหือ
ถ้าเรายอมให้ไม่มีคูหา ให้ประชาชนเลือกตั้งเลย คือคุณณัชปกรณ์พูดเนาะ เขาบอกว่า คิดว่ากระบวนการการร่างรัฐธรรมนูญใหม่จะปิดลับมาก ต่อให้มีการเปิดเผยแค่ไหนก็คือ ต่อให้มีการแสดงวิสัยทัศน์หรือเผยแพร่เอกสาร มันก็ยังไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่ทุกคนเข้าถึงและรู้สึกเป็นเจ้าของ
อืมคือเราต้องมีการเลือกผู้แทนของเราแหละไม่ว่าจะกระบวนการใดก็ตามแต่อันเนี้ยสำคัญมากเนาะ
ใช่ เป็นการอธิบายที่น่าสนใจมากเนาะ เขาเลยพาย้อน เมื่อกี้มีพูดกันแล้วเนาะ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ก็คือ เรายังไม่ถึงขั้นให้ประชาชนเลือกผู้ร่างโดยตรง แต่มีบรรยากาศการมีส่วนร่วมสูงกว่าปัจจุบันมาก
อ่า
ทั้งอะไร ทั้งกระบวนการหาเสียง การลงพื้นที่ การพูดถึงเนื้อหา รัฐธรรมนูญเป็นไปอย่างเปิดเผยมากๆ ทำให้คนจำนวนมากรู้สึกว่ารัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ เป็นของตัวเองจริงๆ
คือต่อให้ไม่ถึงขั้นได้สามารถเลือกผู้ร่างอะแต่ถ้าประชาชนแบบใส่ใจมากๆนะตอนนั้นนะเนาะมันก็ทำให้แบบประเด็นเนี้ยมันเหมือนเป็นประเด็นร่วมของสังคมจริงๆนะคะทีนี้ต้นน้ำและกลางน้ำเป็นยังไง
กลางน้ำก็คือการรับฟังความเห็น
อ๋อคือระหว่างที่เราจัดทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องฟังความเห็นไปด้วยเนาะไม่ใช่แบบว่าเลือกไปแล้วแล้วปล่อยจอย
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเราต้องฟังความเห็นก่อนเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เวทมันก็เหมือนแบบเวทีฟังแล้วกลับบ้าน ก็คือถ้ายกตัวอย่างเนาะเดิมในร่างของพรรคประชาชนเนี่ยมีการออกแบบระบบแม่น้ำสองสายขึ้นมา ก็คือคณะผู้ร่างที่มาจากการเลือกตั้ง และสภาที่ปรึกษาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงแต่ละจังหวัดเลย เพื่อให้มีตัวแทนเชิงประเด็นและตัวแทนเชิงพื้นที่ ที่คอยช่วยเหลือกันคอยประกบกัน แต่ในร่างปัจจุบันเนี่ย ระบบนี้ถูกยุบเหลือแค่เพียง สามสิบห้า คน และใช้วิธีสมัครให้รัฐสภาเลือกอีกเช่นกัน
อืม
ก็คือเห็นภาพชัดเลยว่ามันต่างกันอย่างไร
นี่สินะที่เขาเรียกว่าเลือกแบบอ้อมๆก็คือให้รัฐสภาเลือกให้เราอีกทีนึงเขาก็จะถือว่ารัฐสภาเนี่ยมีสสที่มาจากเสียงของประชาชนอยู่แล้วยังไงมันก็เป็นผู้แทนของประชาชนซึ่งอาจจะไม่ใช่เสมอไปนะ
ใช่ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ณัชปกรณ์เนี่ยเห็นว่าจำนวน สามสิบห้า คนเนี่ยมันก็ไม่ครอบคลุมไหม คือประเทศไทยมีตั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนาะ แม้จะไปผูกกับระดับภูมิภาคก็ยังห่างไกลความรู้สึกใกล้ชิดของคนในพื้นที่อยู่ดี ที่สำคัญเลยนะก็คือเมื่อผู้แทนเหล่านี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง แต่ถูกคัดโดยรัฐสภาเขาจึงตั้งคำถามว่าแล้วคนเหล่านี้ เป็นตัวแทนของใครกันแน่ ถ้าเรามาพูดขยายความที่เขาให้สัมภาษณ์เนาะก็คือถ้ามาจากการเลือกตั้งโดยตรงเนี่ยเราจะรู้ชัดว่าคุณเป็นตัวแทนพื้นที่ไหน แต่พอให้รัฐสภาเป็นคนเลือก เราไม่รู้เลยว่าคุณเป็นตัวแทนของประชาชน หรือเป็นตัวแทนของพรรคการเมือง แล้วมารับฟังความเห็น
อืม อืม
และเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะถ่ายทอดเสียงประชาชน ไม่ใช่เสียงของรัฐสภาที่อยากจะได้ยิน
ค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็ขยายความเนาะว่าสำหรับเขาเนี่ยการออกแบบกลไกกลางน้ำที่ดี ต้องพาคนที่เข้าใจเรื่องการมีส่วนร่วมจริงๆเข้ามา เพราะเวทีรับฟังเนี่ยมันจำเป็นมากๆ เพราะว่าผู้มีอำนาจพูดจนจบแล้วเนี่ย คนในห้องก็แค่เหมือนนั่งฟังแล้วกลับบ้าน
อันนี้คือเป็นแบบที่เราเคยเจอกันมา นอกจากแบบเวทีที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยเวทีรับฟังความคิดเห็นส่วนมากที่รัฐจัดเนี่ยก็เหมือนมีคนมาให้ข้อมูล
ใช่
คนชาวบ้านก็นั่งฟังแล้วก็กลับ
กลับบ้าน
อันนี้ก็คือเป็นเวทีฟังแล้วกลับบ้านอย่างที่เราคุ้นเคยกันเนาะ
ใช่ ก็คือเหมือนฟังแล้วก็ไม่สามารถแสดงความเห็นหรือ feedback ละกันพูดง่ายๆ
ซึ่งมันไม่พอเนาะเพราะว่าการรับฟังที่ดีก็คือคนที่เข้ามาร่วมก็มีสิทธิ์ในการตั้งคำถามหรือว่าเสนอแนะความเห็นที่มันอาจจะตกหล่นไปจากกระบวนการทำได้อันนี้ก็เลยเป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆในช่วงกลางน้ำนี้
ใช่ ก็คือเหมือนถ้าให้เห็นภาพเนาะ ก็คือตัวอย่างเช่นกรณีผู้สมัครวุฒิสภาที่มีดราม่าเรื่องประวัติส่วนตัวเนี่ย คนส่วนใหญ่เพิ่งมารู้หลังเขาเข้าตำแหน่งแล้วก็คือประชาชนไม่ได้มีโอกาสที่จะรู้ก่อน หรือ
อืม
มีขั้นตอนที่จะแบบเออคนนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าเขาเข้าไปอยู่ในตำแหน่งแล้วประชาชนถึงรู้ว่าเขามีปัญหา แล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นๆอีกที่ถ้าเราไม่ได้ไปรับฟังความเห็นก่อนเนี่ยก็ผ่านไประยะแล้วประชาชนถึงเพิ่งจะรู้ว่าเออมันเป็นปัญหานะอะไรเงี้ย ถ้าต่อมาก็คือถ้าเรามีต้นน้ำแล้วเนาะกลางน้ำแล้วเราก็ต้องมีปลายน้ำเนาะ ถ้าสุดท้ายเนี่ยสวยังมีสิทธิ์แก้ร่างได้เนี่ยเราอาจได้รัฐธรรมนูญสีน้ำเงิน
อ่าเพราะว่าเขาก็จะหาว่าเนี่ยพอร่างมาเสร็จปุ๊บขั้นสุดท้ายสวลงความเห็นชอบได้ปะล่ะว่าจะเอาหรือไม่เอา
ใช
กลายเป็นว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่ปลายน้ำซึ่งมันก็อาจจะไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะให้การให้สวที่มันมีกรณีที่เราก็สงสัยกันน่ะว่าแบบพรรคการเมืองสีน้ำเงินจะมามีบทบาทเข้ามาในนั้นเออมันจะกลายเป็นรัฐธรรมนูญสีน้ำเงินซะเปล่า
่ แล้วรัฐธรรมนูญสีน้ำเงินก็ถ้าผู้ฟังก็น่าจะเดาออกไม่รู้นะ
ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่แบบที่ตรงใจเราอ่ะพูดง่ายๆ
อืมอืมอืม
อ่ะขออีกนิดนึงค่ะขอแวะนิดหน่อยคือที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยห้ามแตะหมวดหนึ่งหมวดสองซึ่งพอพูดเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยภาคประชาชนส่วนมากก็จะไม่ชอบใจสิ่งนี้อยากรู้เหมือนกันว่าเออทำไมเขาถึงไม่พอใจมายลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้เราต้องขยายความนิดนึงเนาะว่ามันมีที่ไปที่มาเนาะว่าทำไมเขาถึงรับไม่ได้ก็คือหนึ่งในหลักการเนี่ยหากเชื่อว่าประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ยเขาย่อมต้องมีสิทธิ์กำหนดเนื้อหาได้ทุกหมวดทุกมาตรา ก็คือถ้าประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากเนี่ยก็คือประชาชนมีสิทธิ์ ที่จะแสดงความเห็นหรือกำหนดเนื้อหาได้ทุกมาตราไม่มีหมวดใดควรอยู่เหนือการพิจารณาของประชาชนถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือประชาชนมีสิทธิ์ที่จะกำหนดในทุกหมวดเนาะแล้วก็สองเนี่ยในประวัติศาสตร์การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในไทยเนี่ย ไม่เคยมีการล็อกเช่นนี้มาก่อน ร่างใหม่ร่างทั้งฉบับเราเขียนใหม่ทั้งหมดน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า
อืม
ในความเห็นของบางคนเนาะ แล้วก็สามเนี่ยในเชิงนิติวิธีเนี่ยการยกร่างใหม่ก็ควรทำได้ทุกหมวดเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งภายในหมวดเองด้วยเหตุผลทั้งสามเหตุผลเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเออมันไม่โอเคนะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าประชาชน มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปกำหนดหมวดใดก็ตามที่ประชาชนรู้สึกว่าอันนี้ ควรแก้หรือไม่ควรแก้หรือว่าควรปรับเปลี่ยนไปอย่างไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้มีคนบางกลุ่มรู้สึกว่าไม่โอเคเลยถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนาะแล้วก็ณชปกรณ์เนี่ยเขาก็อธิบายเนาะว่าถ้าเราล้างใหม่ทั้งฉบับแต่คงหมวดหนึ่งถึงสองไว้
อืม
แล้วในหมวดนั้นยังมี คำว่าจำเป็นต้องมีสมาชิกวุฒิสภาแล้วคนรุ่นใหม่อยากทำสภาเดียวจะทำยังไง
อืมคือถ้าเกิดเราอยากจะแก้ระบบเดิมที่มีอยู่เพราะคิดว่าสวไม่จำเป็นแล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงพูดง่าย
ถูกต้องแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเขาเตือนเนาะว่าการล็อกหมวดหนึ่งกับสองเนี่ยอาจยิ่งดึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเข้ามาเป็นตัวประกัน
ๆอืม
ในความขัดแย้งทางการเมืองมากขึ้นเพราะสุดท้ายถ้าการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เดินหน้าไม่ได้เนาะเดินหน้าต่อไม่ได้เลยก็อาจจะต้องย้อนกลับมาแก้หมวดหนึ่งกับสองในฐานะปัญหาคอขวดอยู่ดี
อืม
แทนที่จะเปิดพื้นที่พูดคุยด้วยเหตุผลตั้งแต่แรกประมาณนี้
อืม งั้นขอให้ไมค์ช่วยเล่าทิ้งท้ายหน่อยว่าการสร้างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยมันควรจะยึดหลักแบบไหนดีหรือหน้าตาคร่าวๆของมันมันควรจะมีไอเดียพื้นฐานแบบไหนคะ
คิดว่าก็ต้องยืดหยุ่นไหม
อืม
ฟื้นฟูได้แล้วก็ปรับตัวได้ด้วยแล้วก็มันจะเป็นการสร้างนวัตกรรมทางการเมือง
อืมก็คือนวัตกรรมทางการเมืองนี้ก็เช่นกลไกใหม่ในการมีส่วนร่วมของประชาชนเนาะไม่ใช่แบบว่าเราจะตรวจสอบคอร์รัปชันด้วยการใช้องค์กรอิสระอย่างเป็นปัจจุบันเราอาจจะมีกลไกใหม่ๆก็ได้หรือว่าเวลาเกิดวิกฤตการเมืองขึ้นเนี่ยเราจะสามารถแก้ปัญหายังไงให้มันได้อย่างสันติใช่ไหมคะ
ใช่ณชปกรณ์เนี่ยเขาก็ยกแนวคิดเนาะ ของ Idea International มาประกอบและเห็นว่ารัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยควรตอบโจทย์อย่างน้อยสี่ด้านเนาะก็คือเริ่มที่หนึ่งก็คือยืดหยุ่นพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเช่นประเด็นสมรสเท่าเทียมเนี่ยที่รัฐธรรมนูญปัจจุบันไม่ได้ระบุสิทธิ์ไว้ชัดทำให้ต้องไปแก้กฎหมายอื่นเพิ่มก็คืออาจจะเชิงเสียเวลาแหละถ้าเราไม่ปรับให้ยืดหยุ่นตั้งแต่แรกเนาะ
คือถ้าเกิดมันไม่ครอบคลุมมันไม่ยืดหยุ่นกับประเด็นใหม่ๆที่เกิดขึ้นอ่ะมันกลายเป็นว่ากฎหมายลูกก็จะโผบานขึ้นมาอีกเยอะเลย
ใช่ ก็คือการยืดหยุ่นไว้ก่อนน่าจะดีกว่า
ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วต่อไปก็คือฟื้นฟูตัวเองได้ ก็คือเมื่อมีภัยคุกคามต่อสิทธิของประชาชนเนี่ย หรือเสถียรภาพการเมือง รัฐธรรมนูญต้องมีกลไกป้องกันตัวเอง ไม่ใช่เปราะบางพร้อมจะพังทุกครั้งที่เกิดวิกฤต เหมือนที่เคยเป็นมา
คือทุกวันนี้เอาจริงๆพอมันมีการรัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นการนิรโทษกรรมคณะรัฐประหารแล้วก็จะไม่มีใครสามารถแบบมารับผิดรับชอบในการฉีกรัฐธรรมนูญแต่ละครั้งได้เลยเออจริงๆรัฐธรรมนูญต้องมีกลไกในการปกป้องตัวเองด้วย
ใช่ เหมือนมีโล่ป้องกันตัว
เออ
ต่อไปนะก็คือข้อสาม ปรับตัวได้ต่อสถานการณ์ใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆบนโลกก็มีเยอะเนาะ แต่ว่าขอยกตัวอย่างว่าก็คือสภาพอากาศสุดขั้วก็คือ climate change นั่นเอง แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ทุกคนได้รับผลกระทบหมด หรือว่ารูปแบบเศรษฐกิจใหม่ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะก็คือการสร้างนวัตกรรมทางการเมืองได้ เช่น กลไกใหม่ในการมีส่วนร่วมของประชาชน
อ่าที่อ้ายพูดไปตะกี้เนาะตรวจสอบอำนาจแก้วิกฤตการเมืองโดยสันติ
ก็คือสำหรับคุณณัชปกรณ์เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าการคุยกันตั้งแต่เรื่องเทคนิคต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยโดยไม่ค่อยได้แตะเรื่องเนื้อหาที่ควรฝันถึงเลยเนี่ยมันจะทำให้จินตนาการของสังคมเนี่ย ถูกบีบให้แคบลงโดยไม่จำเป็น
อืมคือบางทีระหว่างที่เรากำลังเคลื่อนอยู่เนี่ยการโฟกัสวิธีการหรือกระบวนการให้มันถูกต้องจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องผิดเนาะแต่ว่าการที่เราโฟกัสแต่กระบวนการแล้วเราไม่ได้คุยว่าเออเนื้อหาที่เราอยากได้หรือเนื้อหาที่มันครอบคลุมหรือหลักคิดในการทำเนื้อหาฉบับใหม่เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงมันก็อาจจะทำให้เออแบบมีถูกต้องแหละแต่ระหว่างนั้นเราก็แก้กันไปอีกเยอะเออฉะนั้นเราอาจจะต้องตั้งหลักให้ถูกก่อนทั้งกระบวนการแล้วก็เนื้อหาจะทำให้เราเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างดียิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่เกี่ยวกับเรื่องประชามติที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่อ้ายกับไมค์เนี่ยก็หยิบยกมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะจริงๆเนี่ยว่าด้วยเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ยังมีบทความอีกหลายชิ้นเลยในเว็บไซต์ของ วันโอวัน ดอท เวิลด์ อย่างล่าสุดที่อ้ายอ่านก็น่าสนใจมากว่า อาจารย์สมชายเขียนว่าทำไม รัฐธรรมนูญฉบับสองห้าหกศูนย์เขาถึงไม่ได้เป็นฉบับปราบโกงอย่างที่คนอื่นเขาตั้งใจไว้หรือที่คนอื่นเขาอ้างไว้อะไรทำนองนี้ก็เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจก็อยากฝากให้ไปติดตามกันที่เว็บไซต์ ดี วันโอวัน ดอท เวิลด์ นะคะแล้วก็ อยากฝากติดตามรายการ วันโอวัน In Focus ด้วยเราจะมาทุกๆสัปดาห์ในวันศุกร์และก็ย้ำอีกครั้งแปดกุมภาพันธ์
เห็นชอบค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ